สวัสดีค่ะ มาดูกันต่อนะคะ รูปที่สอง ถ้าเกิดเขาถามว่าผลบวกของมุมภายในรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับจุดๆๆองศานะคะ วิธีคิดสามารถคิดได้หลายแบบ จะพาไปดูแนวคิดทีละแบบนะคะ อ่า อันที่หนึ่ง ตัดรูปสี่เหลี่ยมแบ่งครึ่งเป็นเส้นทแยงมุมนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ได้รูปสามเหลี่ยมกี่รูปคะ สองรูป ถูกไหม จากคลิปก่อนหน้านี้ก็พิสูจน์ไปแล้วว่ารูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในเท่ากับเท่าไหร่นะคะ สามมุมนี้บวกกันเป็น A B C บวกกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถูกไหม ถ้าเกิดเรามีสองสามเหลี่ยมล่ะ จับคูณสองไปเลย ถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือถ้าไม่คูณสองก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ทดหนึ่งเป็นสามค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศา เขียนรอไว้ก่อนเลยนะคะ ไปดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ไปดูวิธีที่สอง ถ้าบางคนอาจจะคิดอย่างนี้ คิดที่ว่าตรงนี้คือมุมฉาก ถูกไหม มุมฉากมีมุมเท่ากับเท่าไหร่นะ เก้าสิบ องศา ถูกไหมคะ แล้วเขามีทั้งหมดกี่มุม มุมที่สองเป็น เก้าสิบ เก้าสิบ บวก เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือเอา เก้าสิบสอง ไปจับเป็น สิบแปด เติมศูนย์อีกตัวหนึ่งก็ได้ ถูกไหม อ่า อันนี้ก็ เก้าสิบ อันนี้ก็ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ เอาสี่ไปคูณ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ เก้า สี่ สามสิบหก เป็นไงคะ องศาได้ สามร้อยหกสิบ เท่ากันไหม เท่ากันเป๊ะนะคะ ง่ายปะ ง่ายเนาะ อืม ก็อยากให้เข้าใจนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบไม่ต้องจำ พอเราเข้าใจเนี่ย เหมือนเรารู้ อ้าว เก้าสิบ บวก เก้าสิบ บวก เก้าสิบ สามร้อยหกสิบ อ่า นะคะ หรือมองเป็นสามเหลี่ยม หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือ สามร้อยหกสิบ นะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย